ในส่วนขององค์การบริหารส่วน
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
จะได้งบประมาณมาก จังหวัดไหนที่มีพื้นที่น้อย